โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้มาเล่นบาคา
Bets close to the winners, please place
ร่า สายฟ้ากันหน่อยดีกว่านะครับ ดูกันซิว่าวันนี้นะครับจะรอดหรือไม่นะครับ วันนี้เอาเข้ามา เออห้าหมื่นสาม
Five for play, five for the bank, double drop.
นะครับ อาจจะเล่นแค่ สามเปิดนะ
Bank with eight eight two.
ครับพอเล่นให้ดูนะครับว่าในยูแท้ลิขสิทธิ์แท้เป็นยังไงนะฮะ
Congratulations to the winners, by two.
อ่ะเอาน้ำเงินไปก่อนเบาๆบางๆอะ
Bets close four lady cards, biggest multiplier, eight x on eight of spades. Good luck. Eight of clubs to three x. Seven of hearts to three x. Five for the play, nine for the bank. Bank of it's natural line.
ไอเวนโดนก่อนเลยแดง
That is bank rates to the winners of this round.
เหมือนห้าว
You can place and bet the next one.
เหมือนห้าวครับเหมือนห้าว
Three X three bank victories, eight nine nine five.
ครับ ไปต่อครับเพื่อนๆโอ้โหโดนหนักๆเลยวันนี้เมื่อกี้โดนไปสามพัน
Best cards, three cards, biggest multiplier, five x on ace of spades.
เม็ดนี้อีกสามหมื่น
Good luck.
ลองดูโอ้โหบีบสิบมาเอาปอก เก้า
Nine for the place, seven for bank, Kevin's bed
ปอกเก้า
line.
ปอกเก้ารู้เรื่องครับบวกมาก่อนครับที่สองหมื่นนะ
Congratulations to the winners, bye.
เอาว่ะของแท้บวกมาก่อนที่สองหมื่นครับไปต่อครับเบาๆก่อนนะเพื่อนๆเบาๆก่อนนะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะเพื่อนๆบวกมา ประมาณ
Bets close three nine cards, biggest multiplier, five x on three diamonds.
ผมเอาเข้ามาเท่าไหร่ห้าหมื่น สาม นะครับบวกประมาณหมื่นเจ็ดเม็ดเมื่อกี้บวกมาหมื่นเจ็ด
Six diamonds of two x, nine for play, five for bank, Kevin's with nine,
บอก เก้าอีกเรียบร้อย บางๆมาก่อนนะครับบางๆมาอีกหกร้อยครับเพื่อนๆของแท้หวานจริงครับ
four two x on multiplier. Congratulations to the winners, please place some bets.
อ่ะน้ำเงินต่อเลยผมว่าบาคาร่าเอ่ออย่างเงี้ยสายฟ้านะครับเล่นค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็มีโอกาสแบบว่าคูณออกด้วยนะ ครับ
Bets close to eleven cards, three x on King of Clubs, two x on King of Diamonds.
แต่ต้อง บอกว่าไม่ใช่ ที่ไหนก็มี นะครับเพื่อน ๆ ต้องบอกก่อนนะครับ
Jack of Clubs to three x, three for the play, two for the bank, double draw, King of Diamonds to two x.
หกมา สวย
Five to three two for two x multiplier.
เรียบร้อย ครับมาอีกครับเพื่อนๆเห็นปะเห็นปะจบไม่ต้องพูดเยอะเพื่อนๆ ไม่กี่เปิด
Congratulations to the winners, please place some bets.
นะครับบวกเกือบ สามหมื่น นะครับในระยะเวลานะครับไม่ถึงสามนาทีนะครับเพื่อนๆแทง ห้าพัน เมื่อกี้ได้มา หมื่นห้าพัน นะครับนี่อะไรครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าบาคาร่าสายฟ้านะครับเพื่อนๆนะประมาณนี้ละกันไม่กี่เปิดก็ บวกเลยครับเพื่อนๆ
Bets close four lady cards, biggest multiplier,
นะครับผมเอาเข้าเข้ามา ห้า หมื่น ตอนนี้
five x on six hearts and Queen of Clubs.
ทะลุมาเกือบแปดหมื่น
Good luck.
นะครับบวกโอ้โห เกือบ สามหมื่นนะนะ ครับในระยะ
One for the play, one for the bank,
เวลานะครับไม่ไม่กี่ นาที
for the play, bank wins with five.
นะครับ ลองไปวัดใจกันดูแล้วกันนะครับเพื่อน
Congratulations to the winners, betting time.
ๆเอาผมเล่นอีกเบาๆอีกสัก เบาๆไปก่อนแล้วกันเอาเศษ ลงเศษไป นะครับห้าร้อยครับเพื่อนๆถ้าไปเล่นที่อื่นนะครับห้าร้อยก็จะได้มา หนึ่ง เครนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นสายฟ้าเนี่ยโอกาสโอ้โหแล้วแต่คูณเลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่ที่ไหนก็มีนะ ครับ
It's close to eleven spades and eight of spades, three X and seven hearts
บอกไว้ก่อนนะ อยากรู้ที่ไหนมีนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางด้านล่างเท่านั้นครับ
Seven hearts with three X, back and for the play, back and for the bank, double drop. Back wins with nine over one.
ปอก เก้าครับเรียบร้อย ครับเห็นปะ อันนี้คือไม่มีคูณนะ
Congratulations to the winners, betting time.
อันนี้คือแบบ ไม่มีคูณนะ ถ้าคูณมันก็ต้องมันมันจะได้เพิ่มเมื่อกี้ผมแทงไป ห้าพัน ดีดขึ้นมา หมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้อย่างนี้นะฮะ ต้องลองดูแล้วกันนะครับสำหรับบาคาร่าสายสายฟ้าเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายมันอยู่ในเว็บตรงลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นนะรายละเอียดเพิ่ม เติมผมแปะไว้ทางด้านล่างแล้ว
It's close to eleven spades, multiplier five X with queen of diamonds card.
นะครับเห็นปะ แค่นี้ผมก็บวกแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลือกให้เป็นเย็นให้ได้แคปรูปนี้มารับไปเลยคนละ หนึ่ง เค ห้าท่านแรกแล้ว
Five for the play, five for the bank, double drop.
กัน นะครับคลิปนี้สวัสดีครับเลือกให้เป็น เย็นให้ได้นะ
Play wins with seven over backer.
จ๊ะ